สรุปผลฟุตบอลประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคมครับบริสตอลซิตี้ครับแพ้ฟูแล่มไป 2-0 ไบรตันเอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด 6-0 เอเวอร์ตันชนะเมนฟิลด์ทาวน์ 2-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกิมสบี้ทาวน์ 2-2 ไบเยิร์นมิวนิกชนะเวเฮน 3-2 เฟเนบาเช่แพ้เบนฟิก้า 1-0 และโคเปนเฮเกนชนะบาเซิล 2-0 ครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามกันเข้ามาด้วยนะครับวันนี้เข้าไป 3 คู่นะครับส่วนคู่ที่พลาดไปนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับไปลุยและวิเคราะห์กันต่อครับแบบเข้มข้นครับแต่ทุกสเต็ปเด็ดทุกไม้กับเปปสเต็ปบอลสวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านครับก็มาพบกับผมเป็นประจำทุกวันกับผมเปปสเต็ปบอลกูรูสเต็ปแมนเจาะลึกทุกเกมถึงลูกถึงคนตรงทุกมุมทะลุทุกประเด็นครับวันนี้ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคมครับก็มีหลากหลายคู่เลยทีเดียวครับหลากหลายรายการเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยลีก1บุนเดสลีกากัลโช่ซีอาอิตาลีนะครับแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับวันนี้ก็จัดมาให้กันเต็มๆเลยนะครับวันนี้ครับผมคัดมาเน้นๆครับ7คู่นะครับจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับวิเคราะห์กันแบบเข้มข้นแบบไม่เอียงกระแสต้องฟังให้จบนะครับและที่สำคัญครับผมล็อกทุกเป้าเข้าทุกตัวเพราะสถิติบ้านนี้ครับชัดเจนครับอยากได้ตัวเน้นตัวเต็งหรือตัว VIP ก็ตามกันได้เลยที่ @CN33 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านครับมีครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งบอลยุโรปบอลเอเชียบอลไทยบอลกระแสพี่ๆจะเอาไปจัดชุดหรือจับเดี่ยวก็เลือกตามไลฟ์สไตล์ของพี่ๆได้เลยนะครับและยังไม่หมดครับในบ้านยังมีทั้งกูรูและอินฟูระดับแนวหน้าที่คอยให้แนวทางแม่นๆอีกเพียบพร้อมทั้งแนวทางบอลสดและลิงก์ดูบอลสด 24 ชั่วโมงครับใครที่ไม่อยากพลาดครับเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับเปปสเต็ปบอลรับประกันไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับไปดูกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับไปดูในลีกบ้านเราครับในศึกฟุตบอลไทยลีก1ครับคู่ระหว่างอุทัยธานี FC ครับเปิดบ้านรับการไปเยือนของทีมอยุธยายูไนเต็ดครับโดยผลการล่าสุดของทั้ง2ทีมครับฤดูกาลเพิ่งเปิดครับผ่านไป2นัดนะครับโดยที่เจ้าบ้านอุทัยธานี FC ครับอยู่อันดับที่14ครับแข่งไป2นัดมีอยู่1คะแนนครับส่วนทางฝั่งของอยุธยายูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่13ครับแข่งไป2นัดมีอยู่1คะแนนเช่นกันครับอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับโดยฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านอุทัยธานีครับเสมอ2แพ้3ครับซึ่งฟอร์มก็ไม่ค่อยดีครับตั้งแต่ช่วง pre-season ที่ผ่านมาครับโดยใน2นัดล่าสุดครับในเกมลีกนะครับนัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนแพ้ให้กับบุรีรัมย์ไป5-1เปิดบ้านเสมอกับเชียงราย1-1ส่วนทางฝั่งของอยุธยายูไนเต็ดครับ5เกมหลังสุดครับก็ยังมีเกมที่ชนะครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับโดยที่นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับเมืองทองครับอย่างน่าเสียดายครับ2-2ออกไปเยือนแพ้การท่าเรือ3-1ครับโดยสถิติ head to head ที่เคยเจอกันครับ4นัดหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของอุทัยธานี FC ครับที่ดูดีกว่าครับไม่เคยแพ้ให้กับอยุธยาเลยนะครับโดยเป็นการชนะ2และก็เสมอ2ครับโดยที่ครั้งล่าสุดที่เคยเจอกันครับเมื่อปี 2023 ครับ2ปีที่ผ่านมาครับอุทัยธานีเปิดบ้านชนะไป3-2ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บใดๆเลยนะครับตัวผู้เล่นหลักพร้อมลงเต็มที่นะครับโดยที่เจ้าบ้านอุทัยธานีครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับส่วนทางฝั่งของอยุธยาครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอุทัยธานี FC ครับต่อครึ่งลูกครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าทั้งสองทีมครับอยู่ในสถานการณ์ที่สตาร์ทในช่วงต้นฤดูกาลไม่ดีทั้งสองทีมเลยนะครับโดยเสมอและแพ้ด้วยกันมาทั้งคู่ครับคะแนนก็เท่ากันนะครับแต่ทางฝั่งของอุทัยธานี FC ครับจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับแต่ดูในสถิติเกมเยือนครับก็จะมาเสมอบ่อยครับแล้วก็ในนัดล่าสุดครับก็โดนจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับหลุมไป5-1ครับความมั่นใจ แรงใจน่าจะมีปัญหาด้วยนะครับโค้ชจีโน่ครับต้องปรับทัพกันอย่างหนักแล้วก็ทำการบ้านกันอย่างหนักแน่นอนครับแต่มาในนัดนี้ครับทางฝั่งของอยุธยาครับก็มีดีเช่นกันครับโดยตัวผู้เล่นแล้วก็คุณภาพของผู้เล่นครับก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกันครับพวกเขาก็ต้องการชัยชนะแล้วก็ต้องการผลงานเช่นกันครับมาวันนี้น่าจะรับเหนียวแล้วก็โต้กลับนะครับดูแล้วน่าจะยื้อกันไปที่ลูกเสมอครับกับราคาที่ออกมาทางฝั่งของอุทัยธานีบังคับต้องชนะสถานเดียวครับดูแล้วอยุธยามาสู้ได้มายื้อได้ครับผมเปปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอยุธยายูไนเต็ดครับคู่ต่อไปครับไปดูในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกา2เยอรมันครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเอเวอร์เบิร์กครับโดยผลงานอันดับคะแนนล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับอยู่อันดับโซนอันตรายครับอันดับที่17ครับรองบ๊วยแข่งไป3นัดมีอยู่2คะแนนครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์เบิร์กครับผลงานดูดีครับอยู่อันดับที่7แข่งไป3นัดมีอยู่6คะแนนครับโดยฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับชนะ1เสมอ3แพ้1ครับโดยที่เกมลีกในนัดล่าสุดครับพวกเขาออกไปเยือนเสมอกับดาร์มสตัดท์มา0-0ครับส่วนทางฝั่งของเอเวอร์เบิร์กครับชนะ3แพ้2ครับโดยที่นัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะไกเซอร์สลาวเทิร์นไป2-1ครับโดยเป็นการชนะ2นัดติดต่อกันครับก็ถือว่าฟอร์มดูดีเลยทีเดียวครับไปดูสถิติที่เจอกัน5เกมหลังสุดครับคู่นี้เคยเจอกัน4ครั้งครับเป็นทางฝั่งของเอเวอร์เบิร์กครับดูดีกว่าครับชนะไปถึง3ครั้งแล้วก็แพ้ไป1ครั้งครับโดยที่นัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับเอเวอร์เบิร์กเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์4-0ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็มีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับมากกว่าทางเอเวอร์เบิร์กผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ประมาณ 2-3 รายครับโดยที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับส่วนเอเวอร์เบิร์กครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ผมมองว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับถึงฟอร์มช่วงนี้จะฟอร์มสะดุดครับแต่ก็ได้เปรียบในโอกาสในการเล่นในบ้านของตัวเองครับได้ทั้งแรงเชียร์และแรงจูงใจครับพวกเขาต้องทำการบ้านอย่างหนักครับในการที่จะคว้าผลการในนัดนี้ครับเอเวอร์เบิร์กก็ดูดีครับในเรื่องของผลงานที่ผ่านมาครับชนะ2นัดติดครับเลยได้เก็บ6คะแนนครับแต่มาในวันนี้ครับเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับที่มีปัญหาที่ต้องสร้างผลงานต่อหน้าแฟนบอลและถ้าพูดกันถึงสถิติเกมเหย้าก็ดูดีกว่าครับพวกเขามีฟอร์มแข็งแกร่งในการเล่นในบ้านของตัวเองครับโดยสถิติที่ทำเอาไว้ครับ8นัดติดต่อกันครับไม่แพ้ใครเลยนะครับในบ้านของตัวเองครับงานนี้ก็ดูเป็นต่อครับกับกระแสที่ออกมาต่อเสมอควบครึ่งครับดูแล้วก็น่าจะมีแต้มครับสมรักสมเนื้ออยู่ครับที่จะเก็บ3แต้มได้ครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับคู่ต่อไปครับไปดูในศึกฟุตบอลเกาโชซีเรียอาอิตาลีครับเคโมเนเซ่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมซัสซูโอโลครับโดยผลงานอันดับของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านเคโมเนเซ่ครับอยู่อันดับที่5ครับแข่งไป1นัดมีอยู่3คะแนนครับส่วนซัสซูโอโลครับอยู่อันดับที่17ครับแข่งไป1นัดมีอยู่0คะแนนครับโดยฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านเคโมเนเซ่ครับถือว่าออกสตาร์ทได้ดีครับในฤดูกาลนี้นะครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับโดยที่นัดล่าสุดครับเป็นเกมเปิดฤดูกาลครับพวกเขาออกไปเยือนบุกไปชนะเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่ได้ถึงถิ่นครับ2-1ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนซัสโซโอโลครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับโดยเกมเปิดฤดูกาลของเขาครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลีไป2-0ครับไปดูสถิติที่พบกัน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับโดยคู่นี้ครับก็ถือว่าทางฝั่งของเคโมเนเซ่ครับดูดีกว่าครับชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ครับโดยที่นัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับในทางฝั่งของทั้ง 2 ทีมครับเล่นในบ้านของโคโมเนเซ่ครับเสมอกันไป1-1ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับคู่นี้ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับแต่น่าจะใช้ในชุดตัวผู้เล่นดังนัดที่ผ่านมาครับลงเป็นทรงชุดเดิมกันนะครับโดยที่เจ้าบ้านเคโมเนเซ่ครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับส่วนทางฝั่งของซาโซโลครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเคโมเนเซ่ครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านเคโมเนเซ่ครับได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านของตัวเองแล้วก็ฟอร์มการเล่นครับซาโซโลครับก็แพ้มาน่าจะมีสภาพจิตใจที่ไม่ดีครับแต่เขาก็ต้องพยายามที่ต้องโฟกัสเอาผลงานครับแต่ต่างกับทางฝั่งเคโมเนเซ่เจ้าบ้านครับที่จะดูดีครับมีความมั่นใจครับเพราะว่าในนัดล่าสุดครับเพิ่งจะไปชนะเอซีมิลานมา2-1ครับในเกมเยือนนะครับถือว่ามีแรงจูงใจอย่างมากครับในการเล่นและมีความมั่นใจครับงานนี้ครับฟุตบอลคุณภาพเกรดเดียวกันครับแต่ต้องเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ดูดีกว่าครับผมเป๊ปเซบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเคโมเนเซ่ครับคู่ต่อไปครับเลเช่เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเอซีมิลานครับโดยอันดับผลงานคะแนนล่าสุดของสองทีมครับเจ้าบ้านเลเช่ครับอยู่อันดับที่ 13 แข่งไป 1 นัดมีอยู่ 1 คะแนนครับส่วนทางฝั่งของเอซีมิลานครับอยู่อันดับที่ 15 ครับแข่งไป 1 นัดมีอยู่ 0 คะแนนครับไปดูฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเลเช่ครับถือว่าผลงานโอเคอยู่นะครับ5 เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับโดยนัดล่าสุดครับออกไปเยือนเสมอกับเจนัวมา0-0ครับส่วนทางฝั่งของเอซีมิลานครับหลังอันดับที่ 15 ครับแข่งไป 1 นัดมี 0 คะแนนครับโดยฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดของเอซีมิลานครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับโดยที่นัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับเอโมเนเซ่ไป2-1ครับไปดูสถิติที่พบกัน 5 เกมหลังสุดของ 2 ทีมครับเป็นทางฝั่งของเอซีมิลานครับดูดีกว่าชัดเจนครับโดยที่ไม่แพ้มา 5 นัดติดแล้วนะครับในการที่พบกันนะครับโดยแบ่งเป็นการชนะ 4 ครั้งแล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับโดยที่นัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับเอซีมิลานครับบุกไปชนะถิ่นครับ3-2สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับพร้อมลงเต็มที่ครับน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักจากนัดที่แล้วนะครับทั้ง 2 ทีมเลยนะครับโดยเลเช่จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนเอซีมิลานครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเอซีมิลานครับต่อครึ่งลูกครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านเลเช่ครับอาจจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านของตัวเองแล้วก็เสียงเชียร์ของตัวเองนะครับแต่ทางฝั่งของเอซีมิลานครับก็มีเกมที่พ่ายไปในนัดแรกครับให้กับเอโมเนเซ่นะครับงานนี้นะครับพวกเขาก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักแล้วก็โฟกัสในเรื่องของผลการแข่งขันก่อนนะครับในเกมเยือนนะครับดูแล้วเอซีมิลานมาสู้ในนัดนี้ได้อย่างแน่นอนครับผมเป๊ปเต็บบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเอซีมิลานครับคู่ต่อไปครับไปดูในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับฮัมบูร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมซังเปาลีครับผลงานของทั้งคู่ครับล่าสุดครับอยู่ในโซนเดียวๆกันเลยนะครับฮัมบูร์กอยู่อันดับที่ 10ครับแข่งไป 1 นัดมีอยู่ 1 คะแนนส่วนซังเปาลีครับอยู่อันดับที่ 9 ครับแข่งไป 1 นัดมีอยู่ 32 คะแนนครับโดยฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านฮัมบูร์กครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ครับโดยที่นัดล่าสุดครับเป็นเกมเปิดสนามครับพวกเขาออกไปเยือนเสมอมา0-0ครับส่วนทางฝั่งของซังเปาลีครับผลงานในลีกของตัวเองครับอยู่อันดับที่ 9 ครับแข่งไป 1 นัดมีอยู่ 1 คะแนนครับส่วนสถิติ Head to Head ที่เจอกัน 5 เกมหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านฮัมบูร์กครับที่ดูดีกว่าครับชนะไป 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและแพ้เพียงแค่ 1 ครั้งครับโดยที่นัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อปี 2024 ครับฮัมบูร์กเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับทั้ง 2 ทีมผู้เล่นตัวหลักครับพร้อมลงเต็มที่ครับโดยฮัมบูร์กจะมาในระบบ 3-4-3 ครับส่วนทางฝั่งของซังเปาลีครับจะมาในระบบ 3-5-2 ครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของฮัมบูร์กครับต่อเสมอควบครึ่งซึ่งก็บังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่านัดล่าสุดครับทั้ง2ทีมเสมอมาด้วยกันทั้งคู่ครับแต่เป็นทางฝั่งของฮัมบูร์กครับที่ได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองและเสียงแรงเชียร์ครับเขาต้องพยายามเล่นให้ผลงานดีครับต่อหน้าแฟนบอลที่เข้ามาดูในสนามครั้งนี้นะครับผมเปปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านฮัมบูร์กครับคู่ต่อไปครับไปดูในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับโดยอันดับคะแนนของทั้ง2ทีมครับคะแนนแล้วก็อันดับไม่ห่างกันครับเจ้าบ้านเลสเตอร์ครับอยู่อันดับที่7แข่งไป3นัดมีอยู่6คะแนนครับส่วนทางฝั่งของเบอร์มิงแฮมครับอยู่อันดับที่5แข่งไป3นัดมีอยู่7คะแนนครับห่างกันคนละ1แต้มครับโดยที่ฟอร์ม5เกมหลังสุดของ2ทีมครับเจ้าบ้านชนะ3แพ้2ครับโดยที่นัดล่าสุดครับออกไปเยือนชนะชาลตันมาด้วยสกอร์1-0ครับส่วนทางฝั่งของเบอร์มิงแฮมครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับโดยที่นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับพอร์ตเวลครับ1-0ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมครับคาดว่าจะใช้ผู้เล่นตัวเดิมครับในการทำศึกครั้งนี้ครับโดยที่เลสเตอร์ซิตี้ครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนทางฝั่งของเบอร์มิงแฮมครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งก็บังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าทรงบอลของทั้ง2ทีมครับไม่แตกต่างกันครับทั้งเรื่องคุณภาพและวิธีการเล่นครับรับเหนียวและโต้กลับเร็วนะครับโดยที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับอาจจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพอากาศและแรงจูงใจทีมนะครับทำให้พวกเขาต้องโฟกัสถึงจุดนี้ครับมาวันนี้ครับกับราคาที่ออกไปยังทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับเสมอควบครึ่งครับดูแล้วในบ้านตัวเองถือว่าน่าจะคว้า3แต้มได้ครับผมเป๊ปเตะบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่ต่อไปครับเราไปดูในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับช้างเท้าไฟบาเลนเซียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเกตาเฟ่ครับโดยผลงานของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้านบาเลนเซียครับรั้งอันดับที่15ครับแข่งไป2นัดมีอยู่1คะแนนส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่ครับผลงานดีครับอยู่อันดับที่4ครับแข่งไป2นัดมีอยู่6คะแนนครับไปดูฟอร์ม5เกมหลังสุดของ2ทีมครับเจ้าบ้านบาเลนเซียครับชนะ1ครั้งเสมอ2ครั้งและแพ้2ครั้งครับก็ถือว่ายังทรงๆอยู่ครับชนะเสมอแพ้นะครับสลับกันไปนะครับโดยที่นัดล่าสุดครับบาเลนเซียออกไปเยือนแพ้ให้กับโอซาซูน่ามา1-0ครับส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่ครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับโดยที่นัดล่าสุดครับแล้วก็เป็นการชนะ2นัดติดครับพวกเขาออกไปเยือนชนะเซบีย่ามา2-1ครับออกไปเยือนชนะเซต้าบิโก้2-0ครับไปดูสถิติ head to head ที่เจอกัน5นัดหลังสุดครับทั้งคู่นะครับถือว่าฟอร์มสูสีกันเลยทีเดียวครับบาเลนเซียชนะ2ครั้งเกตาเฟ่ชนะ2ครั้งแล้วก็เสมอกันคนละ1ครั้งครับโดยที่นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับบาเลนเซียเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์3-0ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของบาเลนเซียต่อครึ่งลูกครับซึ่งก็บังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านบาเลนเซียครับจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับลูกเกมที่ผ่านมาครับอาจจะมีฟอร์มเฉยนะครับแต่ก็ ดูแล้วน่าจะทำการบ้านมาอย่างดีครับในการรับมือกับคู่แข่งในนัดนี้นะครับผมก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่าทางฝั่งของบาเลนเซียจะทำได้ครับกับราคาที่ออกมาแบบนี้ครับสมน้ำสมเนื้ออย่างแน่นอนครับผมเปปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านบาเลนเซียครับสรุปฟันธงลุ้นเชียร์กันในวันนี้ครับคู่ที่ 1 เลือกเชียร์ไปที่อยุธยายูไนเต็ดครับคู่ที่2เลือกเชียร์ไปที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับคู่ที่3เลือกเชียร์ไปที่เคโมเนเซ่ครับคู่ที่4เลือกเชียร์ไปที่เอซีมิลานคู่ที่5เลือกเชียร์ไปที่ฮัมบูร์กคู่ที่6เลือกเชียร์ไปที่เลสเตอร์ซิตี้และคู่ที่7เลือกเชียร์ไปที่เกตาเฟ่ครับส่วนลิสต์สูงแรกครับในที่หน้าช่องนะครับก็จะเต็มถึง11คู่เลยทีเดียวพี่ๆท่านใดอยากได้มากกว่าหน้าช่องนะครับเราก็มีในกลุ่มนะครับมากถึง40กว่าคู่เลยทีเดียวครับวันไหนมีมากผมก็จัดให้มากอย่างเช่นเคยนะครับเข้ามาร่วมสนุกและสมัครได้ที่ @CN33 ครับเป็นไงกันบ้างครับกับแนวทางทั้ง7คู่ที่ผมเจาะลึกให้สำหรับวันนี้ครับเข้าตาเข้าใจพี่ๆกันบ้างไหมครับถ้าเข้าตาเข้าใจนะครับก็ตามกันมาได้เลยนะครับจะตามหรือจะสวนอยู่ที่มุมมองของพี่ๆแต่ละคนเลยนะครับแต่ถ้าอยากได้เจาะลึกให้แม่นเจาะลึกให้มันอย่าลืมกลับมาฟังกันใหม่กับผมเปปสเต็ปบอลครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับในวันนี้ขอให้พี่ทุกท่านนะครับบวกกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ